ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนั่งค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญคุณครูบรรลือนั่งลงค่ะ ในลำดับต่อไป ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งสมาธิเพื่อรำลึกถึงพระคุณครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา นักเรียนทั้งหมด ตรง
ปา เจ รา จาริยา โห นติ คุณุตตารา นุสา สกา
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน โรงเรียน
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ หากรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่
พี่โตครับ
พี่โตรุ่นที่เท่าไหร่คะ
รุ่นห้าครับ
อ่า โตศักดิ์สิทธิ์นะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> โอเคค่ะ พี่โตอยากจะ ถามว่าพี่โตเนี่ยเรียนที่โรงเรียน Kasintorn St.Peter เนี่ยมากี่ปีคะ
ครับพี่เรียนที่กสินธรมาตั้งแต่ม สี่อะครับแล้วก็จบม หกรุ่นห้าครับ
จะม หกรุ่นห้านะคะ อยากจะให้พูดถึงคุณครูในดวงใจค่ะ สักหนึ่งคน
น่าจะเป็นครูเปิ้ลครับเป็นครูประจำชั้นม หกครับ
แล้วอยากจะให้พี่โตเนี่ยช่วยฝากถึงน้องๆค่ะ ในการที่ว่าจะไปใช้ชีวิตในมหาลัยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
พี่ก็อยากให้น้องๆครับก่อนเข้ามหาลัยนะครับก็ควรอ่านหนังสือตั้งใจเรียนแล้วก็ แบบมีสอบที่ไหนก็พยายามไปสอบเยอะๆครับส่วนชีวิตในมหาลัยนะครับก็พยายามทำกิจกรรมบ้างเล่นบ้างแล้วแต่ครับ
โอเคค่ะต้องขอบคุณพี่โตมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราก็อยู่กับพี่ศิษย์เก่าอีกคนแล้วนะคะ เป็นเฟชชี่ค่ะ เฟชชี่
พี่เชื่อจากัวนะพี่เคยเรียนโรงเรียนนี้มาประมาณกี่ปีอ่ะต้องบอกว่ามันเก่าเก่ามากๆถือว่าเป็นแบบปูชนียบุคคลน่ะ
เท่ากับว่าต้องรักโรงเรียนรักโรงเรียนนี้มากนะคะ อยากจะถามว่าแบบวันนี้มาทำอะไรมาหาครูคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
วันนี้พี่จะบอกว่าพี่ไม่มีครูคนไหนเป็นพิเศษเพราะว่าพี่รักทุกคนพี่รักทุกคน
แต่ก็รักทุกคน นะคะ แล้วอยากจะมีอะไรฝากถึงคุณครูไหม
ก็อยากฝากถึงคุณครูว่าขอบคุณขอบพระคุณคุณครูทุกคนที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามาที่ทำให้เราเนี่ยได้ติดในมหาลัยที่เราฝันแล้วก็ได้ติดในคณะที่เราฝันได้ติดในมหาลัยที่เราต้องการแล้วก็เป็นเด็กจุฬาในวันนี้
ปรบมือค่ะ เสือ พี่จังโก้ของเรานะคะ
สวัสดีครับ แล้วนี่ก็มาอยู่กับพี่สาวสุดสวยนะครับ พี่เนมนะครับศิษย์เก่าของโรงเรียนกสินธรนะครับผมนี่ อยากอยากจะถามว่าพี่เนมรู้สึกไงครับ ที่มาได้ที่มาในงานนี้ครับผม
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้เจอคุณครูมาหลายปีแล้วจบไป ปีนี้ก็ขึ้นปีสองแล้วค่ะ ก็ รู้สึกดีมากเลยค่ะ
พี่เนมมีครูในดวงใจของพี่เนมไหมครับ
ก็ถ้าให้เลือกก็มีหลายคนนะคะ อย่างแบบว่าครู เอ่อที่สอนมปลายอะไรอย่างงี้ครูพิมพ์หรือว่าครูพึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เนมหลายใจ
<laughs> เลือกไม่ได้ครูดีหลายคน <laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างคะในการ
ก็
ที่ต่อไปเนี่ยจะใช้ชีวิตในมหาลัยแบบพี่เนมแล้ว
ค่ะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าเกรดที่ดีก็จะทำให้เข้ามหาลัยได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะต้องขอบคุณพี่เนมมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการกสินทรวาไรตี้เย้
สวัสดีครับ สินทรวาไรตี้ เย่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 
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไรเอาไงเอา
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมดลุกหมดแล้วอะไรเนี่ยนี่มันหน้าที่ผม
โอ้ โอ้โหมีการ
ใจเย็นมานั่งด้วยกันให้หมดเลย
การแย่งกันนะ
อ่าไหนๆมาแล้วก็ถึงสัมภาษณ์กัน
อย่าแย่งกัน
ค่ะ
เลยนะครับทุกคน
ก็วันนี้เราได้แขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาปิดรายการให้
อ้าวนึกว่าถ่ายเปิดรายการโถ
อ้าวไม่ใช่ค่ะอันนี้ปิดแล้วพี่ดอลล่า
ปิดแล้วค่ะ
ทำไมพี่มาไม่ทันเปิดรายการน่ะ
พี่ดอลล่าตื่นสาย
ทำไม พี่ไม่ได้ตื่นสาย
เอาปกติใส่ชุด
พี่แค่หลับอยู่ที่
วันนี้นะคะเราก็ปล่อยเขาไป
รอดอ
วันนี้นะคะเราก็ได้ชมบรรยากาศภายในงานแล้วนะคะ ของพิธีฉลองศาสนานามและพิธีไหว้ครูค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ แล้วนี่ก็อยากจะถามพี่ดอลล่าร์นะครับ ว่าวันนี้พี่มารู้สึกไงบ้างครับ แล้วใครพี่มาวันนี้ ใครใคร
พี่พี่มาทำไมอะไรอย่างนี้
พี่มาทำไมคะอยากจะทราบ
ถามมันไม่อยากให้พี่มาเลย <laughs> อ้าวงั้นกลับโอเคครับลา
จริงๆเขาไม่อยากให้มา เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวก่อนค่ะเอาไมค์ไว้ก่อนด้วยค่ะ
ล้อเล่นโถโอเอ
เออมาทำไมถามว่ามาทำไมก็ดูชื่องานสิครับว่างานอะไรก็งานพิธีไหว้ครูเนาะ คนเราอ่ะเกิดมามันก็ต้องมีครูบาอาจารย์เป็นคนที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาถ้าไม่มีครูเนี่ยเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ นะฉะนั้นพิธีไหว้ครูเนี่ยก็จะเป็นพิธีที่รำลึกถึงพระคุณของครูเนาะทุกคนก็ต้องมากราบไหว้มาเคารพคุณครูมีไหว้มีถือพานเนาะมีเอาพวงมาลัยมาไหว้ครับเนี่ยเป็นเหตุผลที่พี่มา
แล้วตอนนี้ เพื่อนๆทางบ้านอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่ดอลล่าร์นี่จบไปแล้วอยู่มหาลัยอะไรครับ
เย่
พี่ดอลล่าร์บอกเลยครับผม
อยู่มหาลัยอะไรอ่ะ
มหาลัยอะไรดีอ่ะ
มหาลัยวัวชนมหาลัยวัวชน
ดีอ่ะ ดีอ่ะ
มหาลัยวัวชนนะ
เอ๊ะ
นี่ร้องเป็นร้องให้แล้วเนี่ยหาท่อนไม่ได้เนี่ย
อ่ะ ร้องสิ
ไม่เอา
เอ่อตอนนี้เหรอตอนนี้อยู่มหาลัยเกษตรครับ
เอาชื่อเต็ม
เกษตรศาสตร์
อ๋อแบบปลูก
สิคะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ปลูกผักใช่ไหมคะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
แบบเอามาปลูกผัก
เรียนคณะอะไรวิสาขาอะไรคะ
คณะ คณะอุตสาหกรรมเกษตรสาขาเทคโนโลยีชีวภาพภาคพิเศษครับ
โอ้
เย่เขินจังเลยมีคนตบมือให้
พี่ดอลล่าเรียนที่โรงเรียนกสินธร Saint Peter เนี่ยมากี่ปีคะ
เออสิบสองปีครับกำลังดี เย่
ก็คือชีวิตแล้ว
ปูชนียบุค
เย่
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศงานในวันนี้มันแตกต่างไปจากเดิมไหมคิดถึงไหม
อืมคิดถึงดิคิดถึงข้าวโรงเรียนข้าวเที่ยงคิดถึงตอนกิจกรรม
คิดถึงข้าวถาดใช่ไหมข้าวหลุม
คิดถึงข้าวถาดคิดถึงเพื่อนเฮ้ยนี่พูดจริงๆ
มีความโกหก
อย่า
ว่าเออคิดถึงบรรยากาศเก่า
อ๋อใช่ค่ะ
ทำไมต้องกัดฟันพูดคะ
ๆเขาไม่ได้กัดฟันไม่ได้กัดฟันเลยไม่ได้กัดฟันเลยไม่ได้กัดฟันเลยบ้าเหรอไม่ได้กัดฟันนี่พูดเรื่องจริง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคลิปนี้ไม่ดีกว่าพี่ดอลล่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆมาแล้วในมหก
อ่าสำหรับน้องๆนะครับที่จะเข้าไปในระดับมหาลัยต่อหรือว่าไปเรียนต่อในระดับชั้นมปลายหรือว่ามต้นที่อื่นก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญครับน้องก็คือความรู้ที่มีในตัวน้องครับหมั่นทบทวนฝึกฝนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่อยๆครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการรู้จักปรับตัวครับเพราะว่าเวลาเข้าไปสอบหรือเข้าไปทำที่ต่างๆเนี่ยครับมันจะต้องมีสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆเราจะต้องรู้จักการปรับตัวตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการปรับตัวให้เข้าอยู่กับสถานที่ต่างๆได้ง่ายครับอืม
อ๋อค่ะขอบคุณพี่ดอลล่ามากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมวันไหว้ครูของโรงเรียนเราแล้วก็อุตส่าห์กลับมาให้ข้อคิดดีๆกับน้องๆค่ะ
เย่ เย่
ก่อนจบนะครับ ก่อนลาไปเราขอฝากชื่อรายการของเราอีกทีหนึ่งนะครับผม หนึ่ง
รายการกสินทรว้า
วาไรตี้